ไปคนมาอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดี
มาดูดาริน
นู่นไปทางป้าป๋อมนู่นไปจ้าเอ สวัสดีค่ะแม่พี่พลอย
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่พี่พลอยมากินข้าวตอนเย็นด้วยนะคะมื่อนี้แม่แม่น้องพลอยมาพี่น้อง
มาดูดารินดูดาริน มาดูดาริน
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะป้าลุงก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะป้าลุงเรียกป้าลุงกินข้าวเย็นลูกเมื่อนี้แม่น้องพลอยเพิ่นจะอันเพิ่นจะกินข้าวเพิ่นว่าอันให้พี่น้องเพิ่นแม่เพิ่นเพิ่นจะกินข้าวสู่พี่
ไม่
มึงเด้อสกินเป็นตาแสบที่เบิ่ง
น้องเพิ่น เพิ่นก็เลยจัดให้เพิ่นพี่น้อง มันจะกินสู่ เอฟ ซี นะแปลงสู่ เอฟ ซี อันแม่ประกายแก้วอ้าวโซ่พักดูมีพักอย่างในมันนี่ค่ะ
ผักบออันนี้ผักยังเนี่ย
ลูกสาวสวนก็ได้รู้จักได้พี่น้อง
ผักอย่างอันนี้สลัดคอส บอก
อืมเออน้อง
สลัดคอส อันนี้ผักกาดกรอบ สลัดกรอบ อันนี้แซ่บเลย
สลัดห่อสลัดกรอบแซ่บแล้วก็ผักมูลค่า
อืม โหระพา
จากสวนทางนั้นพี่น้องไม่ได้ซื้อจากบาทอยู่ในอันเต็มนึงผักมาเป็นสวน
อ่า อันนี้
มีผักอย่างกับโบฮูดำ
ผักอย่างกับ
ๆแล้วก็มีต้นหอม
อันนี้
ผักอันนี้กินได้ปะ
พี่เราจะกินปลา
ผัก ผักอีเลิศ
เออผักอีเลิศ
ใบชะพู
เออใบชะพูผักอีเลิศพี่พลอยจ๋ามาทำให้น้องกินหน่อยลูกเร็วๆ
อ่า แล้วก็
เย็นเย็นเย็น
ผักชี
ต้นหอมผักชีต้นหอมบ่มีผักชีอย่างเดียว
ผักชี เออมีแต่ผักชี ผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยผักอันหอมปี
ผักหอมปีบ้านเฮาพี่น้องจ้า
ผักหอมปี อันนี้ผักหอมปลอม
จ้า
อันนี้ผักหอมปี
จ้า
อันนี้มะถั่ว
จ้า ถั่วผุม
มะถั่วภาษาไทยก็ถั่วฝักยาว
จ้าเอากับข้าวด้วยค่ะ
ภาษาพูดไทยละกันมะถั่ว
กับข้าว
มีกุ้งตัวโตๆของโปรดพี่พลอย
อืมแม่เพิ่นมาพี่น้องมือนี้เพิ่นก็เลยแม่เพิ่นว่าจัดของให้ เอฟ ซี อันนี้ผ้าคีริ้ว
ผ้าคีริ้วว่าจะกินจุนะแต่ว่า อยากกิน
อันนี้
ปลาเผา
ปลาเผา อันนี้หอยแครง
หอยแครง
เดี๋ยวแม่น้องพลอยสิพากินได้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเห็น เอฟ ซี ใหญ่ เอฟ ซี นะเปงติดตามหลายเพิ่นก็เลยอยากออกคือกันเพิ่นว่า <laughs> มื้ออื่นเพิ่นก็กลับไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นอันมาจ่ายค่าเทอมให้ลูกเพิ่น
หลายนะ อยากออกคือกันเนาะ เดี๋ยวจะว่าเอ้าใหญ่นี่เป็นผู้ใดเนี่ย
จ้าเดี๋ยวดูเลยจ้า นารินเรียกปลาลุงกินหน่อยลูก
ลุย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 เลย
อ่าโอเคไม่เรียกก็ได้
เดี๋ยวนะ เออ เมี่ยงปลา
สวัสดีค่ะแม่น้องนลินบอกออกเดี๋ยวพี่น้องมือนี้ค่ะให้แม่น้องพลอยออก แม่น้องนลินออกแม่น้องนลินสีคู่กับคุณยายประกายแก้ว
โอ้โห
มานี่ดูนี่
เลย ขออภัยเด้อซ้ายมือเด้อพี่น้องกินข้าวบ้านเขาเนาะ
แม่น้องแม่น้องพลอยเพิ่นจะ
บ่ผ่านเอาหยอกอะไร
กินให้ เอฟซีเพิ่นเอาทางนี้หาเอาไปบ่บ่กิน
อ๋อไม่กินปลา
นี่ดูนี่นี่ดูนี่
เรากินเองไปโอ้ยทำไมพี่โอ้
ดูพี่มาดูพี่มาดูดูดู
ทำโอ้โหพี่พลอยกินน่าอร่อยจังเลย
พออยากอ้วกนะ
เออพี่พลอยอยากอ้วกนะ
น่าจะอ้วกนะ ไม่ได้รับปลาไหมคะ
บอกแม่น้องพลอยกินเด้อพี่น้องนะแป้งหันอิ่มตะหนัง
อ้าวร้อนเนาะ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นจะกินให้ เอฟ ซี นะแป้งกับอันแม่ประกายแก้วมันก็เลยจัดให้เพิ่นซะ
อันนี้ลูกสาวคนโตของแม่ประกายแก้ว
แม่น้องพลอยมีอันแม่ประกายแก้วมีพี่น้องอันมีลูกสามคนพี่น้อง
โตแล้วได้ทีโตได้สำเอาไหมคะปลา เอาไหมคะ ไม่เอา ไป เด้อ เบิ่งเด้อสิกินข้าวใหญ่ๆชีวิต
เบิ่งแม่น้องพลอยกินเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> กินบ่แซ่บกินบ่เป็นตาแซ่บหรอกอยากกินให้เขาอันอยากกินให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ขออภัยเด้อใส่มือ
เพิ่นว่าสลองสันสองร้อยผู้ติดตามให้นะแปง
เอา
พันอันเท่าไหร่ก็พันบ่
พัน
พันพันผู้ติดตามมัน สิมากินซอยจุเบิ่ง
พันใช้ยักเบิ่งอันแม่น้องพลอยกินซอยจุอันพันผู้ติดตามเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ซอยจุบ่
อืม ซอยจุแม่น้องพลอยเด้อสามพันซับพี่น้อง
พัน subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะคะโอ้
พูดแล้วฮะพูดแล้วอย่าหลอก เอฟ ซี นะถ้าพันแล้วเธอต้องมากินนะเพราะว่าแม่น้องแม่น้องนารินไม่กินนะ
เบิ่งอันน้ำจิ้มพี่น้องตัวบ้านใหญ่หนึ่ง
ตัว
เออเป็นแซ่บเนี่ยเหนียวเหนียว อร่อยอร่อย
วันนี้มอบเวทีให้นารินกับป้าป๋อมนะคะ
ลุยแล้วนะคะ อืมอ่ะปากใหญ่กันอย่าบอกกันเด้อ
ผมจะปิดไหมปิดเขาก็เห็นแล้ว เอฟ ซี ก็เห็นแล้วเนาะ
อืม
ไม่อยู่สิแกกิน
ไม่แต่ไม่อิ่มหนัง นึกไปนั่งกิน เค เอฟ ซี เห็นสิอ้วกคือเมาเนี่ยคือเมาเวลาเมามันเป็นเราเลยค่ะ
นี่ ยังลอยแล้วบอก
แบบ
วิน
น้าแป้งมันไปกิน เค เอฟ ซี มาไปเลย ก็เราบ่หิว
พายายอันพาคุณยายไปเปิดบัญชีมาพี่น้อง พาคุณยายไปเปิดบัญชีอันเพิ่นจะเฮ็ดอันให้พี่น้องเก็บเก็บปลายทางนะก็เลยแม่น้องพลอยมาก็เลยพา พาเพิ่นไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อยสิได้ส่งมันเบียร์พริกเบียร์เบียร์พริกให้พี่น้อง เก็บปลายทางเดี๋ยวคุณยายทำเก็บปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะ
เลือกกินได้พักเลย
เหลือกินรถ
มันหลาย
พักไปซื้อจากบาท
ไฟในสวนเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง อืม
นางแหนม
ทำยังไงก็เด้อ
นางแหนมแม่น้องพลอยกับนางเด่นกับน้องพลอยกิน
กินแข่งกัน
อ่าเก่งเห็นไหมพี่พลอยดูน้องสินะน้องสวัสดีป้าลุงนะเห็นไหมน่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยนั่นกิน
เห็นไหม
ถ้าลงไม่กิน
เก่งจัง
อ้าวป้าลุงไม่กินหรอกป้าลุงดูเฉยๆบ๊ายบายป้าลุงดิเดินอยู่ตรงนี้บ๊ายบายป้าลุงดิ ป้าลุงป้าลุงคิดถึงนะเนี่ย
ไปแล้ว
ย่างเดี๋ยวทำมาปกมา
อ้าว
ลินก็คิดถึงป้าลุงค่ะ
อ่าป้าลุงอยากกินด้วยแล้วกินคำใหญ่ๆให้ป้าลุงอยากกินด้วยเออโอ้น่ารักจังเลย
โอ้ย บังเด้อบังเด้อ อ่า อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่
จานจิ้มซีฟู้ด
ซีซีฟู้ดเผ็ด
น้าแปงเฮ็ดน้าแปงเป็นคนทำเมนู
ซีฟู้ดเผ็ดสะใจ
ไม่ว่าลูกก็เพชรตุ้มตุ้ย
เออพี่พงแก้มตุ้ยนารินก็แก้มตุ้ยดูป้าป๋อมนะดูป้าป๋อมจะแก้มตุ้ยนะคะ
เป็นตะเพ็ดอีหลี เป็นตะเพ็ดแถมอันนั้น ซีฟู้ดว้าวคำใหญ่แท้คำใหญ่ตะเลือก
แต่เรากินรถบ่มีผัวบ่มี
ตะเลือกตลาด
บ่มี
ผม
บ่มีผัวบ่มีผู้บ่าวดอกพี่น้องเอ้ย
เอาค่ะมีคนกันสนใจอะไร
อ่ะ
ยังบ่มีอัน
อืม
ดู
อืม
ไปดู ดูดูดู
มันก็พริกเจ้าสวน
อ๋อผู้กินฮอตมะเผ็ดโอ้เกินคำเกินคาดคิดกันฮอตมะเผ็ด
นั่นนั่นเป็นคำ
อร่อย
เออนั่นก็เป็นคำเหมือนกัน
อะไรก็เป็นเสือเหมือนกัน
อืมอืม
มะเผ็ดมาจากสวนมันไม่ได้เผ็ดอะไรหรอกมะเผ็ดอ่ะ
อ๋อมันบ่ได้เผ็ด
พริกสวน
อ๋อพี่น้องเอ้ยฟังเอาโลดน้องเผ็ดบ่ได้เผ็ด น้องเผ็ดหวานน้องพลอยก็มีได
เว้ยหวาน
พี่หวานเก็บมาอยู่บ่
พริกหวานน้องพลอยเออเก็บมา
ไม่ใช่
ชอบชอบ
นี่แหละ
เยี่ยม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 มาอยู่เหรอไม่เอาใส่
ฮะ
อ้าว
เบียร์พริกมันใส่จากใดเด้อ
ดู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 
ติดต่อแม่ประกายแก้ว แม่ประกายแก้วมี
พี่พลอยดูน้อง โอ้ยเขียวให้ปลาลุงดู
แม่ประกายแก้วมีอันเบียร์พริกขายด้วยพี่น้อง
ไว้ <laughs> อย่ากินคำอ้วนสิไว้
อย่ากินคำโตสิ
อืมกินคำโตไหมอ่ะกินน้ำลงไป นี่มาพี่น้องเอ้ยอย่ากินให้ปลาลุงเบิ่ง
ลุงไม่กินนะเพราะลุงปวดท้อง
<laughs> ลุงไม่กินนะปลาลุงปวดท้อง
ใส่ทุกอย่างให้ขวางหน้า
กิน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 นะแปลงสินางเบิ่งดอก
อืม รสน้ำจิ้มอืม ตาสว่างแต่น้ำจิ้มเออแต่น้ำจิ้มบอก
อืมเออผัว พันซับเด้อพี่น้องพันพันการติดตาม
ขออภัยด้วย ขออภัยในคำมันใหญ่เลย
จะได้เห็นแม่น้องพลอยดูดู
อืม
เพิ่นเฮ็ดเซลล์ขายของพี่น้องติดต่อเพิ่นได้ได้ใครอยากได้อย่างขายของเร็ว <laughs> ให้กินซะก่อนเดี๋ยวให้แม่น้องพลอยขายของ เพิ่นเป็นเซลล์ขายเกี่ยวกันอย่างก่อน
อุปกรณ์ไฟ
อุปกรณ์ไฟพี่น้อง
ปลั๊กสวิตช์ตู้ตัดไฟ
จ้า สาขาอยู่ทางบ้านเฮานี่แหละวะ
อีสาน
ภาคอีสานพี่น้องแม่น้องพลอยภาคอีสานเดี๋ยวมื้อมื้ออื่นมื้ออื่นสิไปเฮ็ดอยู่ไส
มหาสารคาม
มหาสารคามเซลล์พี่น้องเซลล์ไฟฟ้าไฟทุกอย่าง ไฟไตให้ควายไฟไผมีงัวมีควายกับบ่แบบนี้บ่
อืม
หลอดไฟนะพี่น้องสอบถามได้ เพิ่นเป็นเซลล์อันนี้เพิ่นนั้นมาพักอยู่ใกล้ถ้าเพิ่นมาแถววัน แถวกาฬสินธุ์เพิ่นกะมาหาลูกสาวเพิ่น มื้อนี้เพิ่นมาจ่ายค่าเทอมให้ลูกสาวเพิ่น
อยากลูกสาวมีผู้บ่าวก่อนแม่นะ แม่มันยังบ่มีผัดลูกสาวสิรักหนีวะ บ่ได้ได้
เรียนเรียนก่อนน้องพลอยก็เรียนก่อนดูคุณยายทำสวนนี่นะ ที่เราคุยกันภาษาบ้านเฮาแหละเนาะพี่น้อง ภาษาไทยนะพี่น้องผู้ไทยสกลนครอำเภอเมืองอยู่หันอยู่ไกลเมืองสกลอยู่
อ่ามีคนมาลักกินน้ำ
ไปละไปรักอีกคนนึงละไปรักอีกคนนึงละเอาลงมาดิลูกเอาลงมาดิเดี๋ยวป้าป๋อมเอาลงมาให้ป้าป๋อมเอาลงมาให้
ไหนเอาเอาของหนูมาเดี๋ยวป้าเทให้มาไหนแก้วหนูอยู่ไหน
เอาน้ำก่อนเอาน้ำออกก่อน
นี่ของหนูอยู่นี่มา
ยังไม่จบไม่จบไม่จบ
กินข้าวตาสวย
กินรถไม่ไปกินรถเดี๋ยวบ้านแม่น้องพลอยมากินให้บ้างอีกแน่ ไม่มีคลิปกินอะไรพี่น้องไม่มีแค่มือนี่เลยนี่นะแป้งน้าแป้งกว่าถนัดขนาดว่าน้าแป้งกินพี่สังบูก็ยังอายเจ้าของมีมานั่งกินนั่นตำมีอย่างก็
ไม่ได้
กินส้มมะม่วงมาอายเจ้าของ
ไอ้ชอบพี่น้องกินเสร็จ
ถ้าเฮ็ดกับใหญ่ถ้าอยู่ให้ใหญ่อาศัยใหญ่เฮ็ดนะน้าแป้งก็ชอบกับเฮ็ดคลิปให้ใหญ่ละ ใหญ่บ่มีเวลามาลง
กินเสร็จพี่น้องกินกินไปแล้วกินให้พี่น้องอยากกินน้ำ
เราไม่กินพี่น้องปวดท้อง
เออพี่น้องไม่กินพี่น้องปวดท้อง น้าแป้งน่ะอิ่มหวยเลยอยากกินอยู่อิ่มโอ้
นารินไม่เล่น
นารินมันชนกล้องแม่ลูก อืมชนกล้องแม่ละชนกล้องดูป้าลุงดูป้าป๋อมกินข้าวนี่เห็นไหมนี่มาดูทางนี้นี่น้องนี่นารินมาดูนี่ป้าลุงกินนี่ป้าป๋อมกินให้ป้าลุงดูเห็นไหมเห็นไหมคะ นี่มาทางนี้นารินมาทางนี้ป้าลุงถึงจะเห็นมาทางป้าป๋อมนี่ มาทางอย่าชนขากล้องแม่นะ ป้าป๋อมกินให้ป้าลุงดู
ผักจากสวน
อยากอยากแล้วก็ไม่ได้
ภาพที่เรื่องกันที่จริงแล้วตั้งใจจะมาเห็นอันน้ำจิ้มขมกินนะ
มันหลายอย่างพี่น้อง
มันหลายมันหลายอย่างอ่ะ
มาเมื่อเดียวพัตตาเขาจะกินนี้จังไม่จะกินจากเมนูพี่น้องเอ้ย
เป็นอาหารบริษัทคืออาหารบ้านเขาอ่ะแบบ
จานรู้จักพี่สังโตพี่สังคือคนตะกะ คนเฮ็ดงานมันก็มีหมูกินพี่น้อง ไปพักตามโรงแรมไปจังหวัดแดกอยู่ตามโรงแรมสั่งแต่กะเพรากินมันก็เลยเนาะมาบ้านเฮาโลกินเอากินเอาบัด กินแตะมะกล้วยผัวเฮ็ดงานครับซื้อมะกล้วยไปกิน
เอามาหอม
มาบ้านเราจะกินอันนั้นจะกินอันนี้แบบนี้
พี่น้อง
เออพี่น้องเอ้ยดูป้าป๋อมกินนะป้าป๋อมกินให้พี่น้องดูหน่อยนะ
อร่อย
ดูกัน
เออเคี้ยวแกมตุยเลย
คำใหญ่เลย
โอ้นารินก็คำใหญ่
ดู
โอ้พี่พลอยก็คำใหญ่
เดี๋ยวดู ไม่ดู
แม่ไม่กินแม่อิ่ม
กินอีก ก็จริงก็คือ
แล้วก็
ไม่กินไม่เอา
นั่งกิน เค เอฟ ซี นั่งกินแต่น้ำเป๊ปซี่
น้อง
น้องบอกพ่อเติมพ่อเติม
อืม
เดี๋ยวชนกล้องไม่จ๋านะชนกล้องป้าลุงดูอยู่เดี๋ยวป้าลุงจะว่าเอ้าใครมาทำกล้องเนี่ย นี่มาเต้นทางป้าป๋อมนี่เต้นให้ป้าลุงดูเนี่ยไปยืนตรงนี้ป้าลุงก็เห็นแล้วเต้นอยู่นี่นะ
พ่ออยู่กับประกอบ
เออนั่นเป็นคนเก่งนะพี่น้องว่ามีชอบเต้น ขี่รถพักเลยพักมาสามสวนพี่น้องเอ้ยผมเป็นพักมาเป็นสวนหรอกพักมาสามสวน
คิดว่าแต่แต่อยากทำอะไรวะ
เป็นแต่อย่าง
เด็กจะยาก
เออแต่อยาก แต่อยากได้
น้ำเยอะน้ำเยอะ
แต่อยากพอไปที่ไหนเราก็ไม่กิน
ก็ไม่รู้กิน
ไม่รู้กิน
ผ้าคีริ้วพันตับวะ
อืมไม่ต้องบักบ่
พันตับนะพันการติดตามนี่นะ
อืม
ไม่ต้องบักบ่
พัน
เราทำตามแม่กินได้
ผ้าคีริ้วพันเนื้อ
เออแต่อยู่คนเดียวกัน กินโจ๊กกับลูกสาว
นั่นพี่น้องร้อยซับผ่านการติดตามเพิ่นสิออกกับลูกสาวเพิ่นช่วยจุเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลูกสาวเขาบอกกินดีเลยมาไปซื้อ
ให้ลูกสาวมานั่งเคียงข้างกับพ่อให้กำลังใจแม่
บายบาย บ๊ายบายบายบ๊ายบายบายมีรางวัลเลย
เอาพี่น้องวางเลย บ๊ายบายละพี่น้องวางเลยพี่น้องดูป้าป๋อมกินอยู่พี่น้องจะกินข้าวกับป้าป๋อม
พี่น้องดูป้าอยู่
ผมไปบอกไม่กินก็ผมตัวเจอ
ป้ากำลังอร่อย
งานนั่นก็เดี๋ยว เด้งเด้ง
สวยเห็นไหม
ต้องแบบต้องหิว
น้าแป้งนางเบิ่งกับเป็นแต่หิวอยู่หรอกเป็นคนเป็นข้อนั้นคือบนไม่เคยกินอยู่หรอก
งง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 
ได้กินเป็นหมูเพิ่นน้าแป้งอิ่มน้ำพี่น้องกินแต่น้ำบ่แม่นมื้อนี้ถ้ารวบรวมแล้วบ่แม่นน้าแป้งกินเป๊ปซี่มัน
แต่ต้องหิว
งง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 ง
เป็นขวด ลูกสาวเพิ่นก็กินอยู่เพิ่นบอกออกกองมื้อนี้
งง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 ง
ถ้าผ่านซ้ำถ้าผ่านถ้าผ่านการติดตามก็คือจะออกกับแม่เพิ่น ต้องซื้อแล้วว่าผู้ใดเอามานี่หัวสนมละ
ความงามผ่านออกกล้องให้เอฟซีเบิ่งแน่ ผู้ความงาม น้องถอยผู้ความงามงามคือแม่บ่ได้แบบว่า
วันนั้น สวยจุด อันน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะ
อืม
กินข้าวกันไปกับอะไรพี่น้อง
มันจะไม่ต้องเผ็ดก็แล้วกันเผ็ด
อืมอืม
อืม เอาเลยเอาเลย
อ๋อกระดกระดกมันมันจะยังไงล่ะตึง
อย่ายังตื่น
เดี๋ยวเราไปจะบาทานเลย
เลินบ้าง
อืม
เลินบ้าง
น้ำจิ้มผัก
กินไป
แล้วมันจะเผ็ดอยู่นะแป้งลองกินบ้าง
อืมเป็นบุกกินอย่ามาโดนนี่แม่อันนี้นี่
เออ
เมื่อกี้เรามี
ไม่กินหรอก
ไม่กินหรอก
แต่ว่า
เอออินก็ไปเล่นเลยไปไปดูโทรศัพท์หนูไปเดี๋ยวป้าป๋อม
ยังถึงวัยที่ต้องกินแล้วก็กิน
เมื่อกี้นกกระงาบเดี๋ยวพี่น้องไปเก็บมาจะได้ให้พี่น้องเบิ่งลงค่ะ
ยังถึงวัยที่ต้องกินนะก็เลยกินบ่เป็น
งั้นแม่จ๋าเอานี่ให้เอาขนมจีนใส่ให้มา
นี่ตัง นี่แต่ลูกซ้ำมันพอดีกิน
อืมไปเก็บมา
เห็นแล้วละกินนกบ่ดันกินหอดไอ้ไอ้เบาเท้านะ
มาเดี๋ยวจิ้มเดี๋ยว
เรากินแต่นั้นแหละนะ
ไอ้ภาษา
เรากินได้ไอ้เบาเท้าเลยถ้ากินบ่เป็นเอามาประดับซื้อ
แล้ว
น้องเดี๋ยวมันโดนกล้องไม่จ๋าลูก
เอา
อือ
แกกุ้งให้แม่กินแม่ลูก
แต่กุ้งให้แม่จ๋าเนี่ยลูกจ๋าจะกิน
แม่ทำไม แม่ทำไมขี้เกียจแกะจังเลย นี่เหรอของฝากอะไร ความมันอยู่ที่หัวหัวกุ้ง หัวกุ้ง เอาอันนี้ก็เริ่ม บางคนเรากินกุ้งมากแท้เรากินกุ้งมากได้หิว
มามือเดียวพาสร้างทำผิดอันนั้นอันนี้ มันก็กินหมดแล้วพี่น้อง
เออกุ้งมา เอาไม่ไปกินป่าแล้วเลยสิ มึงเจอป่าเนี่ยมกสามชั่วโมงกูไม่ได้ได้ซื้อมา อันตกไปตกกับอะไร
ป่าละหลายพี่น้องสั่งค่ะ
กูกินเบ็ด
พวกกินแบบ
เอามาเบิดไอ้เนี่ย
ได้กลับมาซื้อเอา
เอาแล้ว
กุ้งก็มีอ่ะหอยแครงก็มีใครจะกินปลาบ่
รักษาหุ่นเนาะเพราะความรักษาหุ่นปลากินข้าวมากับมัน มีหมูกินเนาะมันกระแสบแล้ว เราบ่มีหมูกิน กินอะไรก็ไม่อร่อย กินเพิ่นกินสองหน้าหลังเพิ่นพา เนี่ยตากันแป๊บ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 สั่งละ
อ้วนแต่ได้บ่ได้กินนะน้ำพลอย อ้วนหยังกินน้ำอัดลมเอาค่ะ
ก็จะ
หาน้ำกิน มันหอนเลยพี่น้องเออหอนหอนหอนได้กินแต่น้ำบัดนี้ก็อิ่มน้ำ
เอา ก็มากับหนึ่ง
มอบเวทีนี้ให้คุณ น้ำอุ่นก็แห้งน้องพลอยก็ผ่าน เอฟ ซี ไปเบิ่งน้ำอุ่นปิงจักลงกาไปอีกบ่
ถ้าเป็นปีกูไม่น้อย
ถูนี้ถูที่จักรยาน ไอ้ได้บางอย่างไม่ค่อยปีวะ
ปีจังขา
ถูที่จักรยานเออแล้วแป้งมาถูที่จักรยานตกเลยออก
ถามแบบเยือกเย็นบ่ถามแบบว่า ไอ้พ่อปีบ่
ปีจับขา
ไอ้พ่อปีกันสิแล้วเนาะ
มันบอกไปว่าแต่กู น้องดังเครื่องรถ
จะทิ้งรถบ่ได้
มันเป็นมันแบบ
บ่ได้ร้อยกัน เออเนี่ยเฮ็ดเพื่อยายนี่ว่ายายจะกินข้าวน้ำก็เลยเอาเพชรใส่น้อยเดียว ยายตอนแรกเอาส่วนยายกินข้าวน้ำยายก็จะลงไปอันนั้นตาบ่อยู่ บ่มีไผเผาของเผาสวนอยู่อันทงตาไปงานเกษียณเขาพี่น้องเอ้ย น้าแป้งเลี้ยงควายเอาเป็ดเข้าคอกแล้วกันพากันเข้ามาให้กิน ยายก็เลยฝาบอกยายมากินอันนี้พา เอฟ ซี กินผักยายนี่งานยายเป็นห่วงของอยู่ทงบ่มีไผอยู่ ก็เลยเอาติบข้าวออกเมือผู้เดียวเพิ่น
ฝนมันตกนะมื้อนี้ค่ะ
หนูชนลูกชนไปทางครับผม ฝนตกเลยพี่น้องเขาว่าเฮ็ดอันเฮ็ดเพิ่งออกอันน้าแป้งยังไปหาอยู่ แล้วบงเขาว่าเฮ็ดออกแล้วเขาก็ลงเฟซคือกันนะทางบ้านน้าแป้งเห็นอันเขาลงเฟซอันหมู่ในบ้านนี่เขาลงเฟซเฮ็ดเพิ่งออก
มันก็แน่
กินน้องน้องที่พะโล้ไม่ได้เฮ็ดอีกเลยกินเฮ็ดคลิปแรกอะพอดีแล้วน้องพลอยหงายหลังตกเลย
พี่น้อง
เออพี่น้องดูพี่นาริน
น้องไปก่อนที่ที่ตลก
พี่น้องดู
น้องพลอยกินมะม่วงอยู่ดีพาผู้บอลอีกแล้ว นารินขี่ดีๆลูกเดี๋ยวเจ็บ ขี่สิงสาพี่น้องเอ้ย เนี่ยไปน้องพลอยหงายประงางลงอันซะเนี่ยนะนะโอ้กินกินกินมะม่วงกับเป็นซุป
พี่ไปตกลง
พี่พลอยตกแค่เหรอ
ขนมไม่ได้เลย
พี่ไปตกแก่
นางเมียนดูการถอยหลังเต็กมือเท้าไปเต็กก่อนเออเท้าบอกเท้าบอกถือเท้าบอก
ไม่ได้ ไม่ได้พอเถิด
แต่ได้เห็นแต่ว่า
พี่พลอยโชว์เหรอพี่พลอยแสดงหนังจีนเหรอ
พี่พลอยถอยหลังจริงพี่พลอย ให้หน่อยให้หน่อย
ให้หน่อย
พี่พลอยจิ้ม
เขาสึกกระสุนกระกักมาหมด
พี่พลอยนุ่งนวล
พี่พลอยอะไร
พี่พลอยนุ่งนวล
พี่พลอยนงวัง
นวลอร่อยอะ
มันอร่อยนะพี่พลอยยังกินเลยลองกินดูดิกัดเลยกัดเลยไม่ต้องเอาออกกัดเลยกัดเออเออ
เออประกาศหอ เป็นประกาศ
ผักในสวนทุกอย่างพี่น้องติดต่อคุณยายแม่ปากกาแก้วให้เลยนะคะน้าแป้งน้าแป้งเอาเบอร์
พี่น้องดูพี่น้องดู
จ้า
พี่น้องดู
เป็นทางกระป๋องพี่น้องจะได้เห็นยืนตรงกระป๋อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดซีฟู้ดมันมันแซ่บ เพราะว่าที่ตาอาหารทะเล
มันเข้ากัน
มันเข้ากันไม่แค่กัน
เข้าขาเข้าขากันเรือ
ดูนี่นะแป๊บนึง
เออเรายิงเราแป๊บนึง
ขออภัยเด้อ
ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด ซอยอยู่วะซอยเอาข้าวอยู่วะ ซอยเอาข้าวนะพ่อ
แม่นั่นเล่นคนเก่ง
อืมเป็นคนเก่งมากเลย นี่ไม่ร้องไห้ เยี่ยมไปทางกระป๋องหนึ่งปลาลุงกิน
เนี่ย
กินข้าวหอมหัวแซ่บเข้ากัน
อืม
แม่แม่เอาอันนี้ให้หน่อย
เอาไว้เอาไว้
เอา
อืม
เอาผักเอาผัก
นี่แบบว่า
เอาผัก โอ้ my god
เขาไม่หลานน้อยยังไม่หัวเลย
จะเงียบวะ
อืมเนี่ย
โอ้ my god
นี่หลานน้อยยังไม่หัว
โอ้ my god โอ้ my god โอ้
สู้คอยสู้อะ
โชว์แฮะ
โอ้ my god โอ้ my god
โชว์โชว์ มีลังกาโชว์ดิ
มันไปดีลูกบอล
บ้านลมบ้านบอล
ตอนนี้มันไปเล่น
อืม
แล้วนี่ก็ดึงดึง
อืม
แม่แม่ก็บอกว่าแม่แม่
อืม
แม่เหรอ
แม่ไปขึ้นบันไดดูตรงนี้เหรอ
มันก็เสียดายไปแล้วเนาะกินความใหญ่ไป
ครับบอก ครับบอกอีครับบอกอีครับบอกอีพี่อีพลอยอีครับบอก
กินข้าวน้อยหัวแซ่บ
อีพลอยสดฉุย ไม่มันอยู่เฉยเฉย
พี่บอยสิ
ด้วย
ย่อยทันมาแล้วมือนี่ ไม่หนัง
พูดอะไรอ่ะ
ยังไม่ย่อยทันหรอ
กินคนเดียวพี่น้องแม่น้องพลอยกินคนเดียวมัน
นกนก
จัดฉากนี้ให้แม่น้องพลอย
รู
พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ตุ้ม
หิวน้ำบ่
หิวน้ำเดี๋ยวน้าแป้งจะกินซอยแม่น้องพลอยจังหน่อยสักก่อน
ตุ้ม ตุ้ม
ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ
ตุ้ม
สวัสดีค่ะเจอกันพันซับพี่น้องเพื่อนเราพันการติดตามเพื่อนสิมากินซอยจุ
ยังไม่อิ่มไหมยังไม่ต้องหิวน้ำ
อืม มันจะต้อง อะไรมันต้องตุ๊กแกเรา เฉย